เปลี่ยนปากกลอนตัวกลางด้านหน้านะคะ วันนี้เรียบร้อยนะคะสำหรับงานปากกลอนตัวกลางด้านหน้า ของที่ร้านจะมีเป็นงานของแท้มือสองญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ของใหม่ไว้ให้ลูกค้าเลือกอาชุดละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ลูกค้าที่ไม่ได้ติดตั้งประตูดูดตั้งแต่ปีแรกๆนะคะ หรือว่าใครที่ยังไม่ได้ติดตั้งประตูดูด ปากกลอนตัวหน้าจะสึกเร็วนะคะ เพราะว่าเป็นแรงกระแทกเวลาปิดนะคะ ลูกค้าต้องกระแทกแรงๆ ประตูถึงปิดเข้านะคะ แก้ไขได้ก็คือลูกค้า ใส่ หรือว่าติดตั้งประตูดูดเข้าไปก็จะลดการกระแทกของประตูบานเลื่อนด้านหน้าได้ค่ะ
ที่รับลูกค้าโทรไหนเนี่ย
ปิดง่ายๆ นิ่มๆเลยนะคะ ลูกค้าที่สนใจอยากจะเข้ามาใช้บริการที่ร้าน หรือจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับอะไหล่รถตู้รถเก๋งรถกระบะก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ แปด หก สอง แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แปด สาม หก ศูนย์ แปด แปด เจ็ด แปด เจ็ด ช่างวิเชียร Jiro auto part นะคะ ร้านเราตั้งอยู่ที่ตลาดนัดธนบุรีสนามหลวงสอง ส่วนขยายนะคะ ถนนเลียบคลองทวีวัฒนา ซอยเก้า พุทธมณฑลสายสามค่ะ สอบถามรายละเอียดโทรนัดหมายเข้ามาใช้บริการได้เลยค่ะ ขอบคุณลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการค่ะ
ตัว เอาปลั๊กมากองรวมกับประตูดูดอะ มีปลั๊กเอ่อ